บันทึกไทยเบฟหน้านี้เชิดชูเกียรติ สิบสอง ศิลปินแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สะอาด เปี่ยมพงศ์สานต์ ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง โทรทัศน์ และภาพยนตร์ ศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงาน และทุ่มเทเวลาให้กับวงการบันเทิงมาตลอดทั้งชีวิต
ศิลปินที่ได้รับเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติเนี่ย การได้รับเกียรติอย่างนี้ต้องถือว่ามันเป็นรางวัลสูงสุดของชีวิตในสาขาอาชีพที่ตัวเองทำมาตลอดชีวิต
สื่อในมือคืออำนาจทางการสื่อสาร ศิลปินที่ดีต้องนำเสนอสิ่งที่มีประโยชน์ มีคุณค่า และทิ้งข้อคิดให้กับสังคม
ผมพูดได้เต็มปากว่างานทุกชิ้น ที่ผมผ่านมาทั้งหมดเนี่ยผมชอบ เพราะว่าผมรับบทมาปุ๊บเนี่ยหรือผมเขียนเองก็ตามแต่เนี่ยผมจะต้องศึกษา ว่าผมจะต้องใช้วิธีการเล่นยังไงเพราะฉะนั้นผมจะต้องเล่นให้ได้อย่างที่ผมคิด ที่ผมจะดีไซน์ผมจะ create ของผมขึ้นมา
ถ้าสอบตกก็ไม่ต้องลงต้องเรียนมันละ เรียนไปก็เท่านั้นไม่เห็นมันมีอะไรดีขึ้น มีแต่ทำตัวเหลวไหลลงไปเรื่อยๆ
มีเกิดก็มีดับ มันเป็นเรื่องธรรมดาลูก
อาชีพทุกอาชีพเนี่ยทุกคนควรจะมีปรัชญาประจำชีวิตของตัวเองคือต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองเป็นประการแรก สองต้องซื่อสัตย์ต่องานอาชีพ สามต้องซื่อสัตย์ต่อผู้มีพระคุณ
การทำงานสมควรอย่างยิ่งต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองเป็นสิ่งแรก ซื่อสัตย์ต่องานและรับผิดชอบ เคารพกตัญญูต่อผู้ชม บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน